สำบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง คือเก่าครับ คือเก่า สำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึง การเลือกใช้ตะไบที่เหมาะสมกับโซ่เนาะ ครับ โซ่มันก็มีรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่ ตะไบก็เหมือนกันแล้วก็มีรุ่นกลางเอ้ยรุ่นเล็ก <laughs> รุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่นะโอ้ลิ้นพันกันมัน ลิ้นพันกันลุมปุ่มเลยพี่น้อง นี่ ของผมจะใช้ตะไบแค่2ขนาดนะครับ เพราะว่าโซ่ผมก็ใช้แค่2ขนาดอะเนาะ ผมจะใช้โซ่เล็กกับโซ่รุ่นกลาง โซ่รุ่นกลางก็เป็นโซ่เบอร์3623มาหลังเหลี่ยมมาแหละ ครับ ส่วนตะไบก็ ผมก็ ใช้2รุ่นก็มีรุ่น 4.0 กับรุ่น 4.8 4.0 ก็ไอ้นี่ครับ นี่ครับรุ่น 4.0 4.0 ก็เอาไว้ นี่ครับ โซ่เล็ก สีโซ่เล็ก ส่วนไอ อันนี้ครับ ไอรุ่น 4.8 4.8 นี่เนาะ 4.8 โอ้โหชัดพี่น้อง นี่ 4.8 นี่ครับ ก็เอาไว้สี โซ่รุ่นนี้รุ่นกลางนี่ครับ เพราะอะไรผมถึงใช้2ตัวนี้ทำไมผมไม่ใช้ไอ้ 5.5 ก็เพราะว่า 5.5 มันใหญ่ไป พี่น้อง คือเราต้องเลือกให้มันเหมาะสมอ่ะพี่น้อง ให้มันเหมาะสมกับโซ่ใช้ตะไบทั้งตะไบทั้งทุกอย่างแหละคือให้มันเหมาะสมให้มัน ถ้าเว้าไอ้ ภาษาอังกฤษก็เนาะ ให้มัน balance กันนั่นแหละให้มัน balance กันนะพี่น้อง ให้มันพอดีแหละ ครับ <coughs> เพราะว่าถ้าเราใช้อะไรที่มันไม่พอดีปุ๊บ มันก็เนี่ยเหมือนไอ้ตัวนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังเนี่ยถ้าสมมตินะถ้าเราใช้ไอ้ ตะไบ 5.5 ใช่ไหม ไอ้สำหรับโซ่กลางนี่นะโซ่กลางถ้าเราใช้ตะไบไอ้ 5.5 มันจะเป็นสภาพแบบนี้ ใส่แล้วพี่น้อง นี่ ข้อเสียมันตามมาก็คือเดี๋ยวซูมให้เบิ่งพี่น้อง เนี่ย เวลาเราสีฟันโซ่ไปแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยมันจะมากินเลย โซ่ฝั่งนี้ข้างล่างด้วยเนี่ย เห็นปะนี่ถ้าเราใช้ตะไบ 5.5 นะโซ่กลางนะ แต่อันนี้ผมใช้เอ้ยพูดผิดถ้าเราใช้ตะไบ 5.5 โซ่ใหญ่เนาะเพราะว่า ไอ้ตะไบ 5.5 นะมันจะต้องไปใช้กับโซ่ 404 นู่น ส่วนโซ่กลางอันนี้เนี่ย ผมจะใช้แค่ 4.8 ใช้แค่ 4.8 นี่แหละถ้าเราใช้ตะไบใหญ่ปุ๊บมันจะมากินสีไอ้ฝั่งนี้ด้วย และอีกอย่างผมจะยกตัวอย่างให้ดูเนาะ นี่คิดง่ายๆนะพี่น้องนี่ ง่ายเลย อยู่ นี่ง่ายๆเลยพี่น้อง สมมุตินะอันนี้ตะไบพอดีใช่ไหม องศาคมโซ่มันก็โค้งไหมพี่น้องโค้งเยอะใช่ไหม อันนี้ถ้าเราใช้ตะไบใหญ่ นี่องศามันก็จะเป็นแบบนี้นะ คิดง่ายๆแนวคิดง่ายๆพี่น้อง ถ้าเราใช้มันโอ้โหนี่คมกินไม้ปวดๆเลยเห็นว่าองศามันโค้งดีกว่า องศามันรับมุมดีนะแต่อันนี้มันเป็น ทู่ๆอย่างนี้นะ แต่มันก็ตัดไม้ได้เหมือนกันแต่ว่ามันประสิทธิภาพมันไม่สูงสุดนะพี่น้อง ประมาณนี้แหละที่ผมเลือกใช้นะ ส่วนไอ้ทีนี้การตะไบนะ การตะไบโซ่ของผมนะ ผมจะทำให้ดู นี่พี่น้อง คือผมจะหาอะไรล็อกไว้กับเสาก็ได้นี่ล็อกแบบนี้นี่ ล็อกไว้แบบนี้ให้มันขยับเขยื้อน แล้วก็ไอ้โซ่เนี่ยเราต้องทำให้มันตึงๆนะพี่น้อง ให้มันตึงๆที่สุดไม่ให้มันเลื่อนได้นะ ครับ นี่ เวลาเราสีนะเทคนิคของผมนะ นี่เวลาสีสีไปอย่างนี้ คือไม่ต้องหมุนไม่ต้องหมุนอย่างนี้หรือไม่ต้องหมุนอย่างนี้นะ สีไปอย่างนี้แล้วยกขึ้นนิดนึงสีแล้วยกขึ้นนิดนึง เนี่ยสีแล้วยกขึ้นนิดนึงสีแล้วยกขึ้นนิดนึง สียกขึ้นนิดนึง ถ้าเราสีแบบปล่อยอย่างนี้เลยมันจะลงไปกินข้างล่างนะ เพราะฉะนั้นเราสีเราต้องยกขึ้นนิดนึงเนี่ย แล้วก็เลื่อนไป เลื่อนไป แล้วเวลาสีนะพี่น้อง สีเสร็จปุ๊บเคาะป๊อกๆหน่อยให้เศษไอ้ เศษเหล็กเศษอะไรที่มันติดอันนี้ให้มันหล่นออกหน่อยนะ นี่พี่น้อง นี่ กดดีๆแล้วก็สีแล้วยกขึ้นนิดนึงสีแล้วยกขึ้นนิดนึง สียกขึ้นอ่ะไม่ต้องหมุนไม่ต้องหมุนหรอก นี่แบบนี้ สีแบบนี้ไปเรื่อยคมกริบพี่น้อง ส่วนโซ่เล็กทีนี้ โซ่เล็กก็ เหมือนกันนะพี่น้อง โซ่เล็กผมก็ใช้ตะไบไอ้ 4.0 เนาะ บ่ชัด นี่ 4.0 ก็สีเหมือนกันพี่น้อง ก็ตึงโซ่อันนี้ให้มันตึงๆเหมือนกัน อย่าให้มันขยับเขยื้อนได้นะ แล้วก็สีอย่างนี้ สีแล้วก็ยกขึ้นหน่อยๆสียกขึ้นหน่อยๆสียกขึ้นไม่ต้องหมุนไม่ต้องหมุนพี่น้อง นี่สีอย่างนี้ สีอย่างนี้ถ้ามันหัวมันถลอกหน่อยก็เราก็ถากบนนิดนึงอะไรแบบนี้แต่งหน่อยนะ อันนี้ประมาณนี้ นี่ นี่ สีไปเรื่อยอย่างนี้แหละ สีทำมือเบาๆพี่น้องไม่ต้องกดอะไรมากมาย สีไปเรื่อย ประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็ การสีฟันโซ่ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องคือที่ผมเลือกใช้อะนะ สีแล้วยกขึ้นนิดนึง สีไปยกขึ้นนิดนึง สีไปยกขึ้นนิดนึง ประมาณนี้แหละ ตะไบก็ 4.8 อย่าไปใช้ 5.5 เด้อพี่น้อง เพราะใช้ 5.5 คือมันใหญ่ไปแล้วคมมันทู่ คือคมมันไม่คมมากอ่ะ ประมาณนี้พี่น้อง ถ้ายังไงก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ โอเคครับผม สำบายดี